สวัสดีครับผมอนุชิต Thai Carpenter นะครับคลิปนี้ขอทำโปรเจ้าเครื่องกลึงรุ่นประหยัดหน่อยนะครับราคา 6,850 นะครับรวมส่งด้วยเจ้าตัวเครื่องกลึงรุ่นประหยัดเนี่ยนะครับยาว1เมตรได้กลึงได้1เมตรแต่ ปัญหาที่ลูกค้าหลายท่านเจอในกลุ่มรุ่นนี้คือมันใส่อะแดปเตอร์ที่เป็น3จับ4จับไม่ได้ใช่ไหมฮะแต่วันนี้ผมมีแล้วครับแล้วก็เป็นราคาเดิมด้วยผมจะแถมอะแดปเตอร์ไปให้เลยนะครับสำหรับใช้กับ3จับ4จับได้นะครับรุ่นนี้ 6,850 แถมอะแดปเตอร์ไปด้วยเดี๋ยวไปดูในคลิปนี้เลยครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับ แล้วถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี 0483964846 เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับก่อนที่จะไปดูเจ้าตัวรุ่นประหยัดเรามีรุ่นกลางของเรานะครับรุ่น MC1218VD ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ปรับรอบได้นะครับแล้วก็มีดิจิตอลขึ้นด้วยแต่เป็นงานเสถียรงานนิ่งนะครับใช้ไฟ DC ตัวนี้550 วัตต์นะครับตัวนี้เป็นราคาที่ผมเป็นราคาเก่าอยู่นะครับ 8,900 รวมส่งนะครับตัวนี้ก็ออกไปเรื่อยๆนะครับสำหรับรุ่นนี้มาแล้วนะครับปรับความเร็วรอบได้นะครับจากตัวปรับตรงนี้นะครับปรับได้อีกนะครับเปลี่ยน ระดับสายพานแล้วก็ปรับตรงนี้ได้อีกนะครับตรงนี้ก็ขึ้นดิจิตอลให้ตรงนี้เป็นรุ่นกลางนะครับ 8,900 รวมส่งงานเสถียรนะครับถ้าท่านชอบก็อุดหนุนได้นะครับ ครับหรือว่าจะเป็นรุ่นใหญ่แบบนี้เลยก็มีนะครับตอนนี้หมื่นปลายๆครับยังไม่ถึง 20,000 เป็นราคาเก่านะครับตัวนี้ก็เหมือนที่เคยทำคลิปให้ดูแล้วแต่นี้เป็นชุดเสริมนะครับชุดก๊อปปี้ตัวของเขาก็จะเป็นตัวนี้ก็ลองดูนะครับถ้าท่านชอบตัวใหญ่ขึ้นมาก็เป็นลักษณะ รุ่นบึกบึนตัวนี้ไปเลยตัวนี้จะเป็น1แรงนะครับ1แรงม้านะครับสำหรับมอเตอร์ ครับเดี๋ยวเท้าความเครื่องกลึงรุ่นนี้ก่อนนะครับเขาจะมีความเร็วรอบให้4ระดับนะครับเนี่ยต่ำสุด720แล้วก็ 1,240 1,750 แล้วก็ 2,150 คือเราปรับร่องสายพานสามารถถอดออกมาได้นะครับถอดฝาออกมาได้ส่วนมอเตอร์เนี่ยตัวนี้นะครับมอเตอร์ก็ถ้าทั่วไปตามท้องตลาดตัวนี้จะมอเตอร์ยังไม่ค่อยแรงมาก550แต่ว่าจริงๆอ่ะท่านเปลี่ยนมอเตอร์ได้เดี๋ยวโมได้ใส่มอเตอร์ตัวใหญ่กว่านี้ได้นะครับแต่ราคาตัวนี้ 6,850 แต่วันนี้ผมแถมอะแดปเตอร์ตัวนี้ไปให้เลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูในรายละเอียดอีกทีตัวนี้เนี่ยส่วนความยาวของเขาเนี่ยกลึงได้เมตรหนึ่งนะครับแต่ว่างานตัวนี้มันเป็นงานรุ่นประหยัดนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะ ใช้งานในกลุ่มที่ไม่ใช่งานหนักมากถ้าไปอย่างที่บอกอยากงานหนักเพิ่มขึ้นมาเปลี่ยนมอเตอร์เลยนะครับตัวนี้ เขาจะมีหัวจับตรงนี้ทีนี้หัวจับตรงนี้ เกลียวเขาจะเล็กกว่ามาตรฐานที่จะเป็นลักษณะกลุ่มที่เป็นพวก3จับ4จับเนี่ยนะครับตรงนี้เกลียวเนี่ยจะเป็นนิ้วหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับซึ่งตรงนี้เขาจะเล็กกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นนี้ก็จะใช้สำหรับหัวจับที่เป็นลักษณะ3จับ4จับในท้องตลาดบ้านเราไม่ได้นะครับที่เป็น1นิ้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมมีทำอะแดปเตอร์ให้แล้วนะครับเป็นตัวนี้เดี๋ยวเราเปิดเครื่องให้ดูก่อนนะครับว่าตัวนี้เราใส่3จับอยู่เนี่ยฮะก็จะจับหัวเดียวได้แล้วนะครับ ก็จะใส่จับหัวเดียวได้แล้วนะครับอย่างเงี้ย ก็จะอันนี้แต่อันนี้จะเป็น3จับนะครับบางท่านเขาก็ชอบ3จับหรือว่าถ้าเป็น4จับก็ได้นะครับแต่ว่า4จับตอนนี้รู้สึกของเราจะหมดนะครับแต่ว่าก็ทำมารองรับเดี๋ยวผมขอถอดไปให้ดูก่อนนะครับว่าข้างในนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ให้ดูว่า ตัว original เขามาแบบไหนครับเนี่ยฮะ original เขาจะเป็นหัวจับเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเกลียวเล็กแต่ผมว่าทำอะแดปเตอร์ตัวนี้จะให้ไปในชุดนี้เลยนะครับสำหรับโปรในรุ่นนี้นะครับจะให้อะแดปเตอร์รุ่นนี้ไปเลยสำหรับท่านที่อุดหนุนเราไปแล้วแลกซื้อได้ในราคา200 บาทนะครับ ถ้าประวัติเก่ามีซื้อตัวนี้ไปแล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่าชุดนี้เป็นชุดโปรผมแถมไปเลยในชุดนี้แต่ถ้าท่านที่ไม่มีรุ่นยี่ห้ออื่นหรือว่าไม่ได้เป็นลูกค้าเราอันนี้ก็เดี๋ยวแยกขายในราคา450 บาทนะครับตัวนี้ เดี๋ยวลองดูตัวนี้นะครับปกติเขาก็จะให้มาเป็นจานหัวจับแบบนี้นะครับเนี่ยฮะแกนเล็กอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมใส่ให้ดูหัวจับแบบนี้แล้วข้อเสียอย่างหนึ่งมันอาจจะต้องมายึดนะครับเนี่ยฮะเขาจะทำรูมาให้นะครับแต่ถ้าเป็นหัวจับเป็นลักษณะ3จับ4จับเลยมันจะเข้าออกพร้อมกันเลยอย่างนี้นะครับแล้วก็จับหัวเดียวได้เลยนะครับ ครับอันนี้จานหัวเดียวนะครับเปิด นะฮะเขาก็จะ หมุนมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ ครับเดี๋ยวผมให้ดูหัวกลึงเขานะครับเนี่ยเดี๋ยวถอดตรงนี้ให้ดูอันนี้เป็นหัวจับแป้นจับด้านเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นหัวกลึงเขาก็จะให้อย่างนี้มาเป็นเกลียวแล้วก็หมุนเข้าไปอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นหัวจับกลึงทั่วไปนะครับครับอย่างกรณีถ้าเราจะกลึงทั่วไปนะครับถ้าเป็นหัว ยันศูนย์หน้าเนี่ยครับก็ใส่เข้าไป ยันศูนย์หลังนะครับก็ดันเข้ามาอย่างนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ล็อกเข้าไปนะครับ แล้วล็อกตรงนี้แค่นั้นเองนะฮะนี่คือกลึงปกติก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับตัวนี้เนี่ยให้ชุดต่อไปด้วยนะครับในเซตนี้ก็กลึงได้สูง ก็ได้ถึง1เมตรหรือตีซะว่า75เซนนะขาแต่อันนี้เป็นขา 45เซนก็กลึงได้นะครับอันนี้ ครับอันนี้เป็นรุ่นมีดกลึงของเราไทยคาร์เพนเตอร์3เล่มชุด3เล่มด้ามจะเป็นไม้โอ๊กนะครับเนี่ยฮะมี3เล่มก็คือกลึงแบบปอกนะครับมันจะโค้งมนนะครับหรือว่าตรงที่เป็นปากจิ้งจกนะครับ หรือว่าเป็นมุมแหลมอย่างเงี้ยนะครับได้ก็มี3เป็น High Speed Steel นะครับ HSS นะครับสำหรับชุดเซตนี้นะครับ 1,300 บาทรวมส่งนะครับที่เป็นชุดด้ามเป็นไม้โอ๊กอย่างเงี้ยนะครับ3ขนาดนะครับ ครับนอกจากเป็นชุด3ขนาดนะครับเราก็จะมีชุด8ขนาดด้วยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8เล่มเนี่ย High Speed Steel เช่นกันนะครับ SSS ตรงนี้ผมก็มีสแตมป์เป็น Thai Carpenter นะครับ ชุดทั้งหมดเนี่ย 2,600 บาทนะครับถ้าท่านจะอุดหนุนแยกเรานะครับแต่ถ้าในเซตนี้เราก็มีราคาให้นะครับสำหรับชุดเซต ครับสมมุติอันนี้คืองานกลึงทั่วไปสำหรับเครื่องนี้นะครับ นะฮะอันนี้คือกลึงปอกหรือว่ากลึงเว้านะครับเนี่ยฮะ เข้าไป นะฮะ อันนี้คือลักษณะกลึงเว้าอย่างเงี้ยนะครับหรือว่ากลึงโมโค้งมนก็แล้วแต่ว่าท่านมี อันนี้พอดีว่ามีเข้าร่องนี้พอดีนะครับอันนี้คือการกลึงปอกหรือว่ากลึงเว้าอย่างเงี้ยได้นะครับนี่คือกลึงทั่วไปของเครื่องนี้ก็ได้อยู่แล้วสำหรับงานแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะถอดออกนะครับถอดตัวนี้ออกแล้วเรามาดูว่าเราจะใส่เป็นหัวจับลักษณะที่เกลียวใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าอันนี้จะเป็น4จับนะครับก็ใส่ได้แล้วก็แปลงให้แล้วนะครับนี่ฮะ ใช้เกลียวเดียวกันได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องให้ดูนะครับ นี่ก็เป็น4จับนะครับ ใส่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเดิมทีถ้ารุ่นลักษณะรุ่นประหยัดแบบนี้ หัวจับเขาจะเป็นหัวจับรุ่นเกลียวเล็กอย่างเงี้ยนะครับเกลียวเล็กเกลียวจะเล็ก ก็ผมก็จะทำอะแดปเตอร์แถมไปให้ในชุดนี้นะครับ ครับอย่างนี้อันนี้เป็นขาสี่เหลี่ยมอันนี้ใช้4จับนะครับ4จับแล้วมี ปลายช่วยยันไว้นะครับเนี่ยฮะยันอันนี้ก็จะกลึงนะครับอันนี้ผมก็ไม่ค่อยเก่งนะครับงานกลึงแต่ให้ท่านให้ดูนะครับ มันก็จะไปอย่างเงี้ยครับ เราก็กลึงไปนะครับนี่ฮะอันนี้คือจับหัวหรือว่าถ้าเป็นจานลักษณะจานก็เอาหัวจับออกแต่ว่าตรงจับตรงนี้ต้องจับให้ดีนะครับเขาก็จะมีตัวล็อกนะครับก็จะเป็นลักษณะ4จับแบบนี้3จับอย่างนี้ได้นะครับแต่ว่าตัวของเขาถ้ามีตัวเขาเองก็มีนะครับเป็นแป้นอย่างเงี้ยที่บอกนะครับแต่ว่าเราต้องยึดเหมือนยึดฝากนะครับได้ ก็จะอาจจะไม่สะดวกเท่าแต่ก็ทำงานได้เช่นกัน ครับก็อย่าลืมนะครับถ้าอยากจะได้3จับ4จับ ตัวนี้เราก็มีอะแดปเตอร์ไปให้แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็ขอจบคลิปตรงนี้นะครับเผื่อท่านสนใจก็อุดหนุนเราได้นะครับที่ไทยคาร์เพนเตอร์ผมก็จะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม